สวัสดีจ้า ลูกอีสานสารคาม Channel จ้า
ใช่
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวคือเก่ามื้อนะ มาพามาเบิ่งบรรยากาศ เป็นไดจ้า เป็นตาแซ่บบ่ ก๋วยเตี๋ยวหมู ปรุงกันเลยจ้า ความชอบส่วนบุคคลนะจ้าผ
ต่อฉากู้
ใดมักกินเผ็ดก็กินเผ็ด ผู้ใดบ่มักกินเผ็ดก็อย่าว่ากันจ้า กินแนวที่เรามักเนาะ เรามักอันใดก็กินแบบนั้นจ้า
มันส่ำนี้ล่ะตอนนี้
คันบ่มักก็บ่กินนะจ้า
โต
คันบ่แซ่บก็บ่กิน ไปจ้า ปรุงแล้วก็ไปแซ่บๆนำกัน
มิดเนาะ บ่มิดแต่ทางลง
ขออนุญาตปรุงแป๊บหนึ่งจ้า ถ้วยนี้แม่ค้าบอกมีเหลืองสองก้อนครึ่งจ้า โพดโพบักโมบักแตง เต็มถ้วย
โอ๊ยแสบดัง
ปรุงแล้วแล้วก็สิคนก่อนนะจ้าบัดนี้ คือสิคนได้บ่ล่ะ อู้ย เต็มถ้วย เป็นตาแซ่บแล้วจ้าเด้อ เป็นตาแซ่บ มาจ้า มาซดนำกัน
ปูจ๋าคือบ่มาเอาเนี่ย
ชีวิตคนทำงานจ้าเที่ยงก็ออกหากิน
มันมากินข้าวในบ้านจ้ะ
คิดหยังบ่ออกก็กินก๋วยเตี๋ยวจ้า ง่ายสุดแล้ว แซ่บพร้อม กินได้ทุกมื้อล่ะจ้า กินก๋วยเตี๋ยวนี่ เป็นคนมักกินเส้น ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า
เพราะมันเดียวเราจะฟ้องมาแต่
แม่น
มึงนึงก็คือยังหอนอยู่เนาะเหมยเนาะ
อือ น้ำบ่ร้อน
ยังหอนบ่
น้ำพอดี
บ่มักว่าบักฮานี่มันแต่มัน เนรคุณเมียมันน่ะบ่ดีว่ะ บ่มัก พอดังแล้วกินลูกกินเมียนี่เนาะ
ฮะ
บักเบียร์นี่ล่ะ
ปลาปักใจ
อะไรมั้ยแขวดีกินฟักนั่นล่ะ ถ้าแขวโยนี่ โทษเหมยแล้วมั้ง มันหลีกออกจากกันเองไหม
ข้างหน้าน่ะบ่ยาย
แมน มันสิเป๋
มันพาเอาเอง
มันอยู่แล้วมันเป๋ขึ้นท่านี่ แยกออกจากกัน
หาแต่แนวเป็น
มันต้องไปอุด มันกว้าง ซ้ำเขียววางเลย
แม่มันต้องไปอุดด้วย อุดก็ยังมัน ก็จะไปอุดฟันน่ะ ฟันอะฟันแมงไหมแขวแมงไงฟันผุไหม
ความห่วยสิเด้บ่อยากขาย ปลาแดกบ่แซ่บ
เปลี่ยนเจ้าไหมจ้ะ
อืมเจ้าเก่าเพิ่นจุดไปเจ้าบ่มาเทื่อ อ่าต้มแต่เคียงคือกัน เคียงซ้ำกัน ก็บ่ขึ้น
มันบ่นัว
อืม
ปลาแดกอันนี้ไหม อันแม่ไอ้โบตำอยู่เลยไหมโมสามไหม ปลาแดกเราหอมหอม อยู่ข้างเฮียนคุณนายตอนระเบิดนะ พอไปซื้อมาเลย
มันคือมือแซ่บคือปลาแดก นี่มื้อนี้ล่ะ นี่ข้าวเหนียว ซื้อเลขตัวใดล่ะมื้อเฮานะ ฝันถืกคือเสียวหันแท้เนาะ
ฝันไป ฝันไป ฝันไป
ฝันว่าได้ขับรถซาเล้งเจ้าของว่าไปเม่แหม
ซื้อทะเบียนรถแต่
ทะเบียนรถมัน 567 แต่สิเอา คันแม่นซื้อก็สิซื้อ 367 ว่ะ นี่ซื้อ 0330 สามล้อไหม
หลานเพิ่นสิยาย 03 จ้ะ เลขสิมีศูนย์จังวะเนี่ย ท่านได้จักโตให้ซื้อเลย ท่านได้นั่นเลย จักสิซื้อเลย
ต้องถาม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มื้ออื่นมา อันหมอตัวจักสิขายตัวใด
นี่ล่ะเลข สร้างมันอัน
เพิ่นถามตัวใดก็บ่มีเพิ่น
ขายเงินสดหรือขายงวดชนงวด
สองสามมื้อ เพิ่นเขาก็เพิ่นงวด เดี๋ยวมันก็มี มันบ่ได้ขายแหมยาย มันมีแต่ตัวอันนั้นแหม มันมีแต่ตัวอันอันแหม เพิ่นก็บ่ซื้อ ผู้เพิ่นเคยซื้อหลายเพิ่นก็เว้นๆ แบบ แต่ผู้เพิ่นมักอะ ถือเอา
โอ้ คันงวดว่าหันแม่เหมย พ่อใหญ่สัน ฝันเกี่ยว ปู่มานั่งอยู่เทิงเฮือน แล้วก็ฝันเกี่ยวไปทาสีเฮือนแม่ใหญ่ถาง บ้านเลขที่เฮา 167 บ้านเลขที่แม่ใหญ่ถาง 2 เอ้ย บ้านเลขที่นี่ 169 บ้านเลขที่แม่ใหญ่ถาง 269 ไปซื้อสามตัว ไปซื้อ 269 อัน 169 บ่เอา แต่ได้ 9669 ตัวละ 50 บาท
ใครรู้
ได้ 96 50 บาท
ตั้งแต่ถามมาซื้อสองตัวบ่
เที่ยวนั่น เที่ยวนั่นไป
บ่ถืกเลขหลายงวดแล้ว บ่ถืกเลขหลายงวดแล้ว
บ้านเลขที่ไฟไหม้ บ้านเลขที่ 117
ไฟไหม้หมู่ 2 แม่นบ่
แต่แม่ใหญ่ตายเผาหมู่บ้านนี่มันอายุเท่าไหร่ ผู้บ่ได้ถาม
นางว่าสิว่าอยู่ เป็นหยังมันคือไหม้ มันไหม้โดยสาเหตุอันใด
ไฟฟ้าลัดวงจร
ไหม้จากหลังเลย
หลังเดียว ขนาดเฮือนติดกันหลายหลังเดียว
โอ้ ใครอยู่นั่นน่ะ
ย่าผู้ใหญ่ดีดี
เนาะ
จังไหม้เฮือนใหญ่ปานนี้ก็หลังเดียว ไหม้เฮือนใหญ่ใช่ว่าก็หลังเดียว แต่ว่าเราอยู่หลังเดียว <laughs> บ่หลังเดียวดอก กองขยะไปหมด
น่าเห็นแต่คนเขาจะเอาลง บ้านบ่ไฟไหม้ดีเบิดเนาะ
อืม มันก็ พอข่าวๆมันก็สิแม่นนี่เนาะเหมยเนาะเพราะว่า
หึ
มันสิเริ่มหนาวมื้อนี้วันที่16แม่นบ่
มา
เนี่ยมันเริ่มเข้ามาเขาว่านี่16 17 18จะหนาว หนาวหนักหนาวเหน็บหนาวหนัก
ก็สิหนาวกลางหนาวแน่นะ
อืม หนาวที่สุดในรอบจักปีบุเขาว่านั่นน่ะ
เจอกันนะท่านได้ออกตู้อยู่
อืม
ไม่ได้หนาวอยู่ปีนะ หนาวใช้งานกาชาดบ่
ห้างกาชาดมื้อไหนเหมย
วัน11
ฮะ
21
21
ถึง29
ใช่ก็
โรงเรียนก็ปิดอีก
อืม
โรงเรียนบางอย่าง
ผดุงติ
แม่น
คิดที่แล้วผดุงงานกาชาดอ่ะ
แม่น ปิดตัวแล้วก็ ครูก็ประชุมดู จักได้เรียนบ่ได้เรียนยามใดบ่
มื้อเช้ากินข้าวกับหยังน้อคือเป็นบ่มีแรงท้องวะ มื้อเช้านี้กินข้าวกับ บ่ เอาข้าวบ่
อือ มีเหลืองมาสองก้อนเกลือเขาก็ว่า
ข้าวเจ้าไหมข้าวเจ้าไหม
บ่หลาบ่ไหวแล้ว
ข้าวเจ้าเบอร์รี่ไหม
ไรเบอรี่
อืม จักหน่อยบ่
อืม แน่น
ข้าวโพดก็มีหลายอยู่เดะ
เคยกินไรเคยกินไรเบอรี่ นางเคยเอาไปหุงเหรอมันแข็งเห็นเลยจังสิบ่แข็ง
ไฟอันนี้บ่แข็งนี่เหมย
ซื้อไปโลหนึ่งแข็ง
ขนาดใส่น้ำหน่อยๆนึงเด้นี่
หุงแต่มันบ่
หุงแต่มัน
ได้ใส่เนื้อบ่
แต่มันเลย
อืมแล้วมันคือบ่แข็งของน้าหุงมันคือแข็งว่ะ มันเป็นเม็ดดำเลยเด้
อืมอันนี้ก็ดำเหมือนกันล้างถูออกซื่อๆเดะ
เขาต้องขัดดีๆบ่
คันผู้บ่มักดำเราก็ขัดบ่ลงสีเขาขัดเองดอกเหมย
ที่เขาซื้อน้ำเพลินให้เป็นถุงแหม่ถุงละโลน่ะแหม่
อืมอันนี้ขนาดใส่น้ำหน่อยๆยังบ่แข็ง
ดำปืนเลยเด้ แข็งโอ้ อกจนได้เป็นมอดบ่มีคนกิน
เอาตักใส่
เงอะ
ข้าวโพดก็มีอีกเด้อล่ะ กิน
หุ่น
นี่ก็ข้าวเจ้า ภาษาที่มี
หึ
ไปอยู่ดอกไปหาซื้อเสื้อสันในมาใส่บ่มีเสื้อสันในใส่
แต่คนเจอรูปแบบบ่ ยังอาจารย์ไปซื้อหมอยังอาจารย์จะไปซื้อถ้วยพออ๋อ
เราไปซื้อถ้วยก๋วยเตี๋ยว ไม่ มือเอ้ยถ้วย
นางว่าทางหมองนางอาจารย์แพงกว่าทางหน่อย
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวตั้งขึ้นจะว่าท่วมสั้นเห็นไหม
เสียไหมอ่ะ
เสียมาละ ซ่อนก็ซื้อหลายโลละ บ่เข้าใจคือกัน
ใบละ20 บาท
ว่า
น้ำมันมันคือแพง
ฮะ ต้องขอโพดให้หมอลุงที่กิน
น้ำมันคือแพงแต่ซื้อตำบักหุ่งเอาตำบักหุ่งทุกๆนะเดี๋ยวกินข้าว
อืม
ต้มข้าวโพดชุดหมอนะ
ตัวข้าวโพดไม่ได้แรกข้าวโพดไม่ใส่
ซื้อมื้อคืนเนี่ย
ไม่ได้กินในมาม่าบ่เบิด
บักนุ่นหน่อย
นิดหน่อยไปก็พอ
เออ
โอ้ นี่หมาข้าวโพดจักบาทนะพ่อซื้อมาหลายวะ
โอ้ยซื้อ50 บาทต้มเต็มหม้อแล้วมันนั่งกินมาเหมือต้มคืนเนี่ย ไม่หลายอยู่ที่สามถุง50 บาท
สามถุง50บ่พอปล่อยสี่กัน
หวานดีด้วยลุงที่
เออข้าวโพดเขาหักมาใหม่ดิ
อืมเป็นหนังมากไหม